ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเติมแพ็คสุดคุ้มกันนะคะ มาดูกันสิว่าเราจะเกลือหรือไม่นะคะ ส่งท้ายกิจกรรมของ เขาเรียกอะไรนะ ส่งท้ายกิจกรรมของ ซีซั่นนี้นะคะ นี่ไงพรุ่งนี้ก็รีหมดแล้วพรุ่งนี้ก็รีหมดแล้ว ซึ่งเราจะเกลือหรือไม่นะฮะ ที่เราจะเติมก็คือไปไหนแล้ววะ อยู่นี่นี่ปะ น่าจะตรงนี้นะคะ นี่ไง กองทุนเติบโตจ้า อ่ะคุ้มไม่คุ้มนะคะ คุ้มไม่คุ้มนะคะ จังหวะนี้ เต้นตื่นมากเลย <laughs> ดูราคาซะก่อน ตืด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 ทำการชื่อแล้วจ้า ได้หรือไม่ปีดี เรียบร้อยนะคะ กับการชื่อของซื้อเสร็จนะคะ เวลเราถึงเราก็รับมันเลยนะ รับเลยจ้าโอ้ยรู้สึกรวยขึ้นมาทันที <laughs> ดิฉันรู้สึกรวยมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> อย่างคุ้มมากคุ้มจะจัด หมดแล้วปะหมดแล้ว หมดแล้วจะเตือนหาที่แตก <laughs> โอเคนะคะเพชรตอนนี้อยู่ที่ 6,000 ปะเออ 6,000 เอาได้แค่ 6,000 หรอไม่ถึง7หรอ ได้ 6,000 กว่าเองอะ ก็ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้มี อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะฉายาชื่อเสียง อยู่นี่ไง นี่มีรางวัลที่รับด้วยอ่ะ ตอนนี้เพชรลดเท่าไหร่แล้ววะ รางวัลของชีวิตดีๆนะคะ โอ้เพชรที่เราสะสมแต่หมดแล้วเหรอ10,000เพชรเหรอ เราเติมไปถึง10,000เพชรแล้วเหรอ แหมเกิน อ่ะตามนี้ แล้วก็เราจะไปซื้ออะไรดี ชิชิมูโตชินี ไปซื้ออะไรดีนะ เรามีงบอยู่เราว่าจะใช้ประมาณ 2,000 เพชรนะคะสำหรับการสุ่ม อันนั้นอันนี้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะมา เปิดประเดิมกันที่ไข่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดประเดิมกันที่ไข่ก่อนเนอะเอาอันไหนดีวะเอารถหรอ ขอดู แป๊บหนึ่ง วาย ตัวไหนไม่มีเกลือบ้างอะวายมีเกลือทุกอันเลยวาย ตัวนี้ไงไม่มีเกลือ อันนี้ไม่มีเกลือนะคะโอ้โห300อย่าทำ ก็สมควรที่ไม่มีเจือไม่มีเจือค่ะ ลองอันนี้ก่อนเนาะ สักประมาณเท่าไหร่ดี ได้เวลาเผาเพชรจ้า โอ้ย เอาแบบนี้น้อยๆก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อความไม่เปลือง ปีดี แล้วก็เปิดรวดเดียว ฮ่าฮ่าเกลือ 5 ขวด ออกยากขนาดนี้เลย ออกยากขนาดนี้เลย เฮ้ย เกลือว่ะ ไม่ออกเลยอ่ะเธอ <laughs> 20 อันไม่ออกเลยอ่ะ เกินไป อ่ะ เกลือกันต่อนะคะ บางคนหมดไปเยอะอยู่นะ เห็นไหมคะว่า เปิดทีละอันดิ จะได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวไปเปิดในกระเป๋าดีกว่า มันเด้งอ่ะ ไม่ทันใจเลย โอ้โห อย่างเกลือเลย <laughs> อย่าหาทำ ฉันไม่สนเธอละ ฉันจะไปกิจกรรมดีกว่า <laughs> อ่ะ มาล่าสมบัติชิงโชคดีกว่านะคะ ซื้อดอกกุหลาบ ตึ๊ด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  เรามีงบไป เราไปจะเสียไป 2,000 นะคะ งบของเรา ไม่รู้จะได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เกินงบพันเหรอ ชึบ 2,100 แล้วไม่ถึง 100อะ เอาให้ถึง 100ไหม ก็ได้อยู่ 2,200 เอาไป let's go <laughs> ทำไมต้องเกี่ยวกาด <laughs> เอาแบบลุ้นๆหน่อยไหมอ่ะ รอบแรกเอาแบบลุ้นๆหน่อย อ่ะพี่ดี หน้าตามาจ้า 10 รอบแรก ได้แล้ว รอบต่อไปยังไง พี่ดี โอ้โห เกลือ เกลือครับเกลือ ยังไงครับ ยังไงจังหวะนี้ มาแล้ว2 อ้าว ผ่านไป10 อันนะคะ สาว ไม่ใช่ 40 แล้วป่ะ 40 แล้ว เอาต่อไปยังไง ปูดู ได้ผลึกมา1 อันนะคะ ปุ้งลิง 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 เกลือ <laughs> ของมีตั้งเยอะตั้งแยะ เอาเกลือ <laughs> เฮ้ย ชุดจะไม่ออกเลยเหรอ โหดเกิน ได้ปีกมานะคะจังหวะนี้ เอาทรงผมมารองเท้ามา เอามาให้หมด <laughs> ของมีนิดเดียวไม่งออกยากชิบหาย ยังไง ชุดไม่ออกทุเรศมาก <laughs> ทุเรศทุลังก็ลำใหญ่สุดๆอ่ะ เดี๋ยวนะมันมีอะไรที่มันคุ้มๆกว่านี้ไหม น้ำตาฉันจะไหล อ้าวอันนี้คือไม่เกี่ยวหรอกิจกรรมตัวเนี้ยเมื่อกี้ มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเนาะ ได้แต่เติมรายวันเนี่ยมั้ง ทุลังมากอ่ะ อ๋อ สะสม4 วันเหรอคืออะไรวะ ไม่ทัน พักหายใจหายคอก่อน มันเกลือเกิน ชุดแม่งไม่ออกเลย ทุเรศมาก ดวงทุเรศจริงๆอ่ะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเพชรเนี่ยเมื่อกี้ฉันว่าจะดูอะไรนะจะเปิดให้หมดเลยนะคะอย่าได้ค้างคา โอ้ยรู้สึกสะเทือนใจ สะเทือนใจจุงเยย อายฉันสะเทือนใจอะพวกเธอ กระซิบ ชุดไม่ออกอ่ะมันเป็นไปได้จะได้ ชุดไปออก อะไรวะ ได้อะไรอ่ะ ได้หัวใจไอ้บนหัวเนี่ยเหรอ ครั้งแรกได้รับ คืออะไรวะ อ่ะ ทำให้ฉันงงเลยเธอก็จากไป คืออะไร เอาได้แหวนโอ้ย5 ขวบนึกว่าได้รถตกใจหมด <laughs> อยากที่ห้องให้ อะเฮือ มันห่วยเหลือเกิน เธอชุดไม่ออกอ่ะ ทุลังจริงๆอ่ะเหลือ 3,000 แล้วอ่ะ โอ้อันนี้ก็เอามาแลกโคตรแบบว่า เฮ้ย <laughs> ทำไมอันนี้สองอัน ฉันอยากจะชก อยากจะชกผามากเลยโว้ยชุด ช่องอันน่ะช่องอันเธอช่องอันแล้วไอ้นี้คือใบออกทุเรศทุเรศจริงๆดวงก็ได้ทุเรศจริงๆเลยโอ้โหได้อะไรบ้างเนี่ย เอาอีก เสียงเป็นอะไรก่อน มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น ก็ซื้อเพิ่ม <laughs> เกินงบไปแล้วนะ เหลือไว้สัก 2,000 ก็ได้เนาะ เอาแค่ไหนดีอะ46 47 18 19เอาแค่นี้ก็ได้วะหรือเปล่า ประมาณนี้ปะ เอาเนื้อจับจ้ำไปต่อ จี้ปาดน้ำตากี่เพชรแล้ววะ เดี๋ยวนะ3,000กว่าเพชรเหรอ 3,000เท่าไหร่นะเมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ซื้อเราค่อยไปดูอีกทีแล้วกัน แล้ว เกลือ โอ้บัลลังก์ไม่มาโอ้โหเกลือ2รอบติดโอ้ยโหดร้าย เอาไอ้นี่มา2อัน กูจะเอาไปแลกอะไรก่อน มึงไม่ออกเลยเหรอ อันนี้น่ะ โอ้ยมันไม่ออกอ่ะ มันจะเกินไปแล้วนะเหลือ28ให้เหลือ 2,000 แล้วกันนะคะทุกคนไหนๆก็ ไอ้นั่นละเหลือ28ซื้ออีก28ใช่ไหม ตืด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 หรืออีกซื้ออีก 8,000 หรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นดีวะ ก็ได้เยอะแล้วนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาทำมันนี่แหละ ทำมันนี้แหละนะคะ เรากด10 10ตลอดเลยนะเราไม่กดแบบเดียวเดียวเดียวได้นะคะ อ้าวเกลือ จะตาย รองเท้ามา อาจารย์ อาจารย์โอ้โหเกลืออีกแล้ว อาเฮือเกลืออีกแล้วโอ้โหเกลือล่ะเกลือแบบเกลือเกลือเกลือ เดี๋ยวแค่นี้ก็จะเกลือเนาะโอ้โหดร้ายจริง สมบัติชิงโชคไม่ออกนะคะจังหวะนี้ แม่งมันลังไม่ออกว่ะ อาเฮือ อื้อฮือ ชิวิว โอ้โหเกลือเกลืออีกแล้วเกลือเยอะจังเลย ทำไมมันมีแต่เกลืออย่างนี้ รอบสุดท้ายและท้ายที่สุดนะคะปิ้ง แม่งมันลังไม่ออกชิบหาย <laughs> มากเลยอ่ะชุดออกแล้วปีกออกแล้วอันนี้ยังไม่ออกชุดนี้ยังไม่ออกปะ กูต้องแลกชุดใช่ไหม แล้วยังไงแลกชุดแล้วยังไงยังไงก่อน มันก็2อันพอดีปะ2อันพอดีก็แลกไปเลยเอาไงใครโอเค โอ้ no เรียบร้อยค่ะแพ้สุดคุ้มของฉันฉันจะ ปวดหัวจะเป็นลม ขอจะดมด่วน อะไรกันครับเนี่ย มันไม่มีแบบว่าอย่างอื่นแล้วเหรอ ไม่มีแล้วเนาะ น่าจะไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วล่ะพวกเธอเอ๋ยมาดูกันดีกว่าเรามาเดา ลิ้นพันเราได้อะไร ได้อันนี้นะคะแลกมานะ อันนี้ก็แบบเกลือๆสุดแบบเกลือๆมานะ แล้วก็อะไรอีกอะ ทรงผมใช่ไหม ตัวหน้าตา หน้าตา ห้องให้ห้องให้จ้า ส่วนหัวทรงผม มาจ้า แล้วอีหยังอีก เป็นชุดเดรสนะคะอันนี้ก็แลกมาเช่นกันนะคะแล้วก็ชุดนี้นะคะแต่ไม่ได้เป็นลังค่ะ คนหวย <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละสำหรับกี่เพชรวะ แล้วก็รองเท้านะคะอันนี้รองเท้าคู่เซตของน้อง ใช่หรือไหมมันบั๊กเปล่าวะ ไม่ได้บั๊กหรอกมั้ง ไม่บั๊กเนาะ ใช่ปะ ทูตกสวรรค์ แดงฉาน่าจะเป็นนี้นะเซตของน้องอะ เครียด <laughs> แล้วก็ปีกนะคะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยฉันลืมไปหมดแล้วประดับ อยู่ไหนวะพาหนะมีแค่อันเดียวแล้วก็ไม่ถาวรด้วยน้ำตาจะไหลไม่คิดจะมีพาหนะให้กูเลยเลอ อ่ะตามนี้นะคะได้มาแค่นี้จริงๆโอ้โหเครียดเลยกูเครียดเลย แม่งพาหนะไม่ออกแล้วไงอะ ยังไงต่อสิเรา มีอะไรให้เล่นอีกไหมนอกจาก <laughs> ฉันเริ่มพอเกลือเยอะๆแล้วฉันเริ่มอื่นไปแล้วอะ ทำไมมันไม่มีให้สุ่มแบบพาหนะไปเลยแหม ฉันละเครียดฉันละเครียด นี่ไง ตัวนี้ไงพาหนะอยู่เนี่ยแต่เกลือจัดจัด อันนี้ก็เป็นชุดไม่เกลือนะ แต่ก็นะอยู่อะ อันนี้ก็มีพาหนะด้วย เฮ้ยพวกเธอ ไม่น่าได้หรอก <laughs> พวกเธออะไรล่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยทำไมโหดร้ายกับฉันอย่างนี้ นี่อะไร พาหนะวะ พาหนะกับปีกเหรอ ไฮยะปีกอย่างเดียวเหอะ อันนี้ก็มีเกลือเยอะเลย เกลืออย่างเยอะเลย อันนี้ก็ไม่มีเกลือนะ แต่จะได้อะไรก่อน ราคาเท่าไหร่26ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ วันนี้มีเกลือปะไม่มีเนาะ แล้วค่อยมาซื้อแล้วกันเฮ้ยเป็นคูปองเยอะอยู่นะ ชุดนี้เป็นชุดที่นั่น ได้ชุดมาแล้วแต่ยังไม่ได้ปีก มาลุ้นอีกสักหน่อยไหม ลุ้นอีกสักหน่อยไหมพวกเธอ สักยังไงดีล่ะ สัก2อันแล้วกันนะคะไม่นั่นเยอะ ไม่นั่นเยอะเพราะว่าฉันอ๋อ ขำแห้งเลย ขำแห้งเลย อะไรครับเนี่ย เราจะมาเกลือกันต่อ ตะปิ้วนะ เครียด โอ้ยอะไรครับเนี่ย ยังไงอะยังไงต่อเราอะทุกคนยังไงไปมั่วหมดแล้ว มาเกลือจากตรงนี้ต่อไหม เอาให้หมดไหนๆก็มาขนาดนี้ละอย่าได้แค่ไป let's go ได้แก้ววายกูได้ซ้ำสองละฮัลโหลไม่เอาแล้ว เอาทำไมเยอะแยะ เดี๋ยวฉันว่าจะซื้อกล่องแล้วนั่นมันเปิดเล่นดีกว่า เฮ้ยอันนี้ก็ไม่มีเกลือว่ะเราลุ้นว่ะลุ้นอยู่ว่ะ ชุดมาจ้ะ เอาละซื้อมั่วแล้วค่ะเนี่ยอันไหนที่ไม่เกลือซื้อมั่วแล้ว อันนี้มีเกลือไหมอุ้ยอันนี้ก็ไม่มีเกลือว่ะพวกเธอ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้เบ เฮ้ยอันนี้ไม่มีหรือเปล่าวะ เฮ้ยพวกนี้มันในนั่นเดิมเปล่าวะมันเซตเดิมปะ มันจะเป็นเซตเดิมนะ ดีนะฉันจะผ่านเหรียญหมดแล้วฮัลโหลเพิ่งเติมไปเหรียญจะหมดแล้วฮัลโหล ใจเย็นนะ บอกตัวเองนะใจเย็นนะ อันนี้เพิ่งซื้อไปปะรถไม่ใช่รถดิชุดออกเมื่อกี้ จิน จิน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  อันนี้ก็มีนะแต่มีเกลืออยู่ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นแพ็คกันนั่น เฮ้ย อันนี้เกลือเปล่า เอ้ยเกลืออยู่ พักก่อนเถอะนะ โอ้โห กูมีรองเท้าสามตีนนะครับ <laughs> อ้าวรองเท้ามึงจะมาทำไมเยอะแยะ <laughs> เอารองเท้าอีกไหมล่ะเอามาอีกไหมล่ะรองเท้าน่ะ โหดร้ายมาก เออ ให้ไม่ได้อย่างนี้ เออ จ้า โอ้ยเนาะ เอาไม่เอาเอา 5,000 เดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่มีอันทำอะไรต่ออีก อ่ะพอพักก่อนเลิก เราเลิกกันเลิกคุย <laughs> ทำไมกูไม่มาซื้ออันนี้ถ้าซื้ออันนี้ก็จะได้1อันเลยนะเพื่ออะไร หมดทุกอย่างแล้วจริงๆ โอเคนะคะก็ตามนี้แหละสำหรับการเกลือแล้วก็แพ็คสูตรคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ แล้วแต่คนนะว่าจะเอาไปใช้กับอะไรนะคะถ้าได้เพชรมาแล้วนะส่วนเราก็เราอยากได้กิจกรรมนี้แหละก็อยากได้เยอะแหละแต่ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแหละก็ถือว่าแบบ ไม่เกลือขนาดถึงขั้นที่แบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ แต่ก็ถามว่าเสียเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ เยอะแหละไม่ใช่เยอะอยู่หรอกเยอะแหละ แล้วประเด็นคือ แม่งไอ้นี่ไม่ออกอ่ะ อันนี้น่ะโอ้โห ใครสุ่มแล้วหมดไปเท่าไหร่แล้วได้อันนี้อ่ะ <coughs> จะได้แบบ พอแบบมีกำลังใจคิดว่าอย่างน้อยก็มีคนแบบเกลือกว่ากูครับ <laughs> หรือมีคนที่แบบว่า ไอ้โชคดีกว่าเราอะไรนี่ค่ะใครได้อะไรก็เมนมาบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะบ๊ายบาย